นื่องจากว่าตอนนี้อากาศร้อนจัดนะคะดิฉันก็เป็นคนแบบว่าเหมือนสมองอัจฉริยะอะค่ะสามารถอ่านเกมในอนาคตออกว่าในอนาคตต่อไป อากาศร้อนตับแตก แล้วจะมาให้คนชงอุ้ยอุ่นๆค่อนไปทางร้อนการที่อากาศร้อนจัดนะแม้กระทั่งพ่อแม่เราเช่นเดียวกัน ชาเนี่ยมันต้องกินอุ่นๆร้อนๆนะคะมันถึงจะได้ผลดีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเราต้องเปลี่ยนมุมมองใหม่แล้วค่ะอากาศแบบนี้จะไปอุ่นๆร้อนๆแกนั่งอยู่เหงื่อแตกเหงื่อแตนเอาชาร้อนๆไปให้กินน็อกได้เลยนะคะ น็อกได้เลยนะทุกคนเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนเราไม่ได้หมายถึงต้องกินเย็นจัดหรือน้ำแข็งน้ำแข็งก็เหมาะกับคนที่ชอบกินน้ำแข็งใครที่ชอบแค่เย็นก็เอาแบบว่าปล่อยให้มันเย็นธรรมชาตินิดนึงหรือใครชอบเย็นก็แช่ตู้เย็นเพราะสมุนไพรจะไม่ drop ลงเลยสมุนไพรของนพเก้า11ชนิดนะคะจะไม่ drop ลงเลยจะไม่ทำให้คุณสรรพคุณของเขาหายไปเลย เพราะทุกคนฟังให้ดีนะคะสมุนไพรก็คือสมุนไพรแค่เป็นตัวนำเข้าสู่ร่างกาย สมุนไพรเขามีฤทธิ์แต่ละอย่างของเขาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นครูก็ไม่อยากจะบอกว่าแนะนำให้กินเย็นแต่แค่จะบอกว่าช่วงนี้ก็อย่าเพิ่งกินร้อนเลยนะคะกินในอุณหภูมิปกติดีกว่าหรือ แช่ตู้เย็นสักนิดนึงหรือใส่น้ำแข็งให้มันสดชื่นนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่แบบว่าอู้ร้อนจัดมากเข้าบ้านมาซัดน้ำแข็งแบบนี้